สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนที่ติดตาม My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel หรือช่องยูมารุมฮักนะU นะคะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยสามรัสและดาวโจนส์แล้วก็ลาวสตาร์ด้วยนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะU ก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยง ช่องยูมารุมฮักนะU หรือ My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ไม่มียานวิเศษใดๆ ไม่ได้เก่ง ไม่ได้มีตาทิพย์ ไม่อาจจะรู้ล่วงหน้า รู้อนาคตได้นะคะ ว่าตัวเลขเขาจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นตามสูตรนำมาฝากทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ลาวสตาร์เมื่อวานเข้าตัวเด่นศูนย์นะคะ ในสูตรไม่มีสี่เนาะ ก็เข้าศูนย์นะคะ เข้าตัวเด่นเนาะ พรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์ให้เด่นศูนย์เก้า จับคู่ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าสอง สี่สอง เสียงไปอีกแล้วค่ะทุกคน <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ แล้วก็สี่สองนะคะ สามตัวหนึ่งศูนย์เก้า ห้าศูนย์หนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง สองห้าสี่ ศูนย์ห้าสอง เก้าสี่สอง สี่ตัวนะคะ ห้าหนึ่งศูนย์เก้า ศูนย์สองห้าสี่ สองสี่เก้าหนึ่ง เด่น ศูนย์เก้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ฮานอยนะคะ มือสั่นในเด้อพี่น้องเอ้ย มาดูฮานอยกันค่ะ เดี๋ยวเปิดก่อนเนาะ ฮานอยไว้ตรงไหนแล้วล่ะ <laughs> มันเป็นกระดาษอันนี้นะคะ คือกระดาษไม่ได้แยกแผ่นเหมือนที่ฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่า มัน มานี้เรามาเริ่มเจเขียนรวมไปแล้วเวลาหามันก็หายากหน่อยนะคะ ทุกคน ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่นศูนย์หนึ่งนะคะ จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สามเก้า สามแปด เก้าแปด สามตัวห้าศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ห้า เก้าหนึ่งห้า แปดสามเก้า ศูนย์สามแปด หนึ่งเก้าแปด สี่ตัวนะคะ สามห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดสามเก้า แปดเก้าหนึ่งห้า เด่นศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อที่ฮานอย พิเศษนะคะ เด่นห้าแปด จับคู่ห้าแปด ห้าสาม แปดสาม สี่เจ็ด สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สามตัว สามห้าแปด สี่ห้าสาม เจ็ดแปดสาม หนึ่งสี่เจ็ด ห้าสี่หนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่ง สี่ตัว เจ็ดสามห้าแปด ห้าหนึ่งสี่เจ็ด สี่เจ็ดแปดสาม เด่นห้าแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ฮานอยปกตินะคะ เด่นสี่แปด จับคู่ สี่แปด สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหก เก้าสาม หกสาม สี่ตัวนะคะ หนึ่งสี่แปด เก้าสี่หนึ่ง หก แปดหนึ่ง สามเก้าหก สี่เก้าสาม แปดหกสาม สี่ตัวนะคะ เก้าหนึ่งสี่แปด สี่สามเก้าหก เก้าหกแปดหนึ่ง เด่นสี่แปดนะคะ ต่อกันที่ ฮานอย วี พี ค่ะ เด่นสองสี่ จับคู่ สองสี่ สองเจ็ด สี่เจ็ด สามหนึ่ง สามแปด หนึ่งแปด สามตัว เจ็ดสองสี่ สามสองเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด แปดสามหนึ่ง สองสามแปด สี่หนึ่งแปด สี่ตัวนะคะ แปดเจ็ดสองสี่ สองแปดสามหนึ่ง สามหนึ่งสี่เจ็ด เด่นสองสี่นะคะ เรามาต่อกันที่สามรัฐและดาวโจนส์นะคะ เมื่อคืนสามรัฐและดาวของ My Love จี จี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเข้าตัวไหนกันบ้างเนาะ อังกฤษหลุดนะคะ ทุกคนต้องขอโทษขออภัยเนาะ ส่วนเยอรมันเข้าตัวเด่นห้า ในสูตรไม่มีศูนย์เนาะ ไปสลับกับรัสเซียนะคะ รัสเซียให้ศูนย์ห้าเนาะ แต่ก็เข้าตัวเด่นห้านะคะ รัสเซียก็มาศูนย์นะคะ ตัวเด่นเด้งนะคะ เขาเขาเลขห้าเขาไปข้างหน้าเนาะ ก็เสียดายนะคะ My Love G ไม่มีสามเนาะ แต่ก็ได้ศูนย์ตัวเด่นเด้งนะคะ ส่วนดาวโจนส์ My Love G เข้าตัวแปดรองนะคะ ทุกคน เข้าไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอังกฤษคืนนี้ค่ะ เด่นสามสี่ จับคู่สามสอง สี่เก้า สามสี่ สี่แปด แปดเก้า เก้าสอง สามตัวนะคะ เก้าสามสอง สองสี่เก้า แปดสามสี่นะคะ ส่วน เยอรมันเด่นศูนย์สองค่ะ จับคู่ ศูนย์สี่ สองห้า ศูนย์สอง สองเก้า เก้าห้า ห้าสี่ สามตัว ห้าศูนย์สี่ สี่สองห้า เก้าศูนย์สองนะคะ รัสเซียเด่นห้าศูนย์ตัวเดิมค่ะ แต่เขาสลับที่กันนะคะ ห้าหก ศูนย์สาม ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าสาม สามหก สามตัวนะคะ สามห้าหก หกศูนย์สาม เก้าห้าศูนย์นะคะ ต่อกันที่ดาวโจนส์ค่ะ เด่นเก้าศูนย์นะคะ จับคู่ เก้าแปด ศูนย์สี่ เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปด จะไอแล้วค่ะทุกคน <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ เจ็ดแปดแปด จะให้สี่แปด ไปเขียนเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดแปดนะคะทุกคนก็ตามนั้นนะคะแล้วก็สี่แปดเนาะ <coughs> สามตัว สี่เก้าแปด แปดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เก้านะคะทุกคนก็ครบแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่ My Love เจ เจ คำนวณเข้าหรือช่องยูมารุมฮักนะU คำนวณเข้านะคะ ใช้วิจารณญาณของตัวเองให้เยอะๆไม่นะคะอนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะเพราะว่า ไม่อยากนะคะ สนับสนุนอะไรที่มันไม่ดีเขาเรียกอะไรนะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นลิงก์ที่มันไม่ดีอาจจะเข้ามาก็ ไม่อนุญาตนะคะทุกคนเนาะเพราะว่า หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในส่วนนั้นเนาะเพราะว่าเราไม่อยาก ผิด กฎของ YouTube ท่านเนาะนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ ให้ เอามาฝากเพื่อเป็นแนวทางเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกคน จับเจอสูตรที่คำนวณเข้าแล้วกันขอให้เฮงๆปังๆนะคะมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงธุรกิจการงานที่ทำอยู่ก็ให้ประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นเนาะ ให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ